สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวของเลนส์นะครับ ของค่าย Canon นะครับ เป็น Mount M นะครับ อี เอฟ เอ็ม สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิลนะครับ เป็นเลนส์ มุมกว้างนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้มีระบบกันสั่นนะครับ f สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก มีกันสั่น แล้วก็จะเป็น Stepping Motor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอ หรือว่าภาพนิ่งค่อนข้างจะ smooth แล้วก็ค่อนข้างจะเงียบครับ ไม่มีเสียงแทรกเข้ามาในตัวชิ้นของเลนส์ นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้กับตัว กล้องที่เป็น Mount M ต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวก M Series ทั้งหลาย M เอ็ม สาม เอ็ม สิบ นะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ห้า เอ็ม หก นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องต่อกับอะแดปเตอร์ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวของ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะครับ หลายๆท่านเนี่ยใช้ live streaming สดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่จำกัดในการ live stream นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้ครับ เราสามารถซื้อฟิลเตอร์นะครับ หน้า ห้าสิบห้า มิลในการ protection lens นะครับ แล้วก็ท้ายๆเลยครับ เป็นตูดเหล็กนะครับ ท้ายเนี่ยเป็นท้ายเลยเป็นตูดเหล็กนะครับ นะครับ การใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ นะครับ ก็จะเป็นจุด mark สีขาวนะครับ กล้องจะเป็นจุด mark สีขาว เราใส่ประกบแล้วก็หมุนเข้าไปแค่นี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ มันจะเป็นปุ่มล็อกเลนส์ครับ นะครับ ใช้ง่ายครับ เนี่ยครับ ในกรณีเพื่อนๆ จะไปท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าแนว street หรือว่าถ่ายแนว landscape ต่างๆ หรือจะเอาไปไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายครับ นะครับ ไม่ต้องถอยไกลนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ ลอง ใช้งานดูนะครับ ก็สำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ